พวงมาลัย น้ำใจนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มาแล้วสายสะพายมาแล้วมงกุฎมาแล้วแหวนก็มาแล้ว ขอบคุณแม่ทองนะคะขอบคุณบ้านเซฟโซนนะคะมาลัยมงกุฎมาพร้อมทุกงานเลย โอ้ยขอบคุณค่ะน่ารักจังเลย ขอบคุณมากๆเลยลูกน่ารักมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้มีพัดด้วยน่ารักมากเลยขอบคุณค่ะแป๊บนึงเดี๋ยวพูดคุยกับพ่อแม่แม่สักนิดหนึ่งดีกว่านะคะก่อนที่จะร้องเพลงเพราะๆต่อแล้วก็พูดคุยเดี๋ยวทักทายกันหน่อยดีกว่านะคะ พ่อแม่แม่ ปทุมธานีจ๋า ดังกว่านี้อีกได้ไหม พ่อแม่แม่ปทุมธานีจ๋า ขอเสียงดังๆให้ต้นข้าวหน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้โหขอบพระคุณมากๆเลยนะคะดีใจมากนะจ๊ะ ที่วันนี้ได้มานะคะปทุมธานี ไม่นึกเลยว่าเวลาประมาณนี้นะคะ จะยังมีคนพ่อแม่แม่แฟนเพลงมาให้กำลังใจหนูกันเยอะขนาดนี้นะคะ หนูก็ ยังนึกไม่ถึงเลยว่าจะมีคนมาดูเราเยอะหรือเปล่า ยังคิดอยู่เลยนะคะสรุปมีคนมาดูเราเยอะมากเยอะมากๆจริงๆคือขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะร้อนไหมจ๊ะ ร้อน พัดไปก่อน เดี๋ยวอ่านชื่องานดีกว่านะคะคอนเสิร์ต คลายเครียดเพื่อการกุศล หัวข้อ สร้างสรรค์ความสุขสนุกได้กุศลเพื่อคนพิการปทุมธานีโอ้ขอบคุณค่ะ โอ้โหน่ารักจังเลย ขอบคุณ
ชื่อน้องอะไรครับชื่อน้องอะไรครับพูดเป็นไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บปรบมือน้องต้นข้าวดังๆหน่อยครับ
คุณ
วันนี้ขวัญใจของเรานะ FC มาหลากหลายเลยใครที่ไม่ใช่คนปทุมเดินทางมาจากจังหวัดอื่นยกมือขึ้น โอ้หลากหลายเลย FC น้องต้นข้าวมีทั่วประเทศ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เป็นที่ชื่นชอบของคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงคุณตาคุณหลานพูดทุกคนเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้มามอบความสำราญหลังจากจบตรงนี้หนูไปไหนต่อไหม
นนทบุรีค่ะ
นนทบุรีนะเมื่อเช้าประชาสัมพันธ์บอกว่าน้องต้นข้าวเสร็จจากนี้ปุ๊บจะเดินทางไปกาญจนบุรี
บุรี ใช่
แก้ข่าวนะไปนนทบุรีนะเดี๋ยวโฆษกพูดผิดเพราะว่าได้ข้อมูลมาเช่นนั้นนะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเวลาของเรามีกระชับมากเลย
เหรอฮะ
ใช่ค่ะ แต่หนูว่าอยากร้องให้พ่อแม่ฟังได้เยอะๆใช่แต่เวลาเรามันกระชับกระชับ
เยอะๆเลยฮะ มีน้อยนิดเดียวงั้นเราร้องต่อเลยดีไหม
ดีค่ะ
ดีครับอีกสัก
พ่อแม่อยากฟังไหมจ๊ะ อยากงั้นฟัง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณอามากๆเลยนะคะ
ครับไปกันต่อเลยคร
งั้นัรับฟังเพลง
บ
อ๋อ เดี๋ยวคุยก่อน <laughs> อาทิตย์ที่แล้วหนูมานครนายกนะคะ ได้แวะตรงนี้ใกล้ๆใช่ไหมคะ มันอยู่ใกล้ๆกัน ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตใช่ไหมคะ ใช่ใช่เนาะ มันอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองค่ะ เดี๋ยวพ่อแม่พาหนูไปเที่ยวสักแป๊บหนึ่งก่อนได้ไหม ก่อนหนูจะไปนนทบุรีเนาะ ไม่ได้ ไม่ทัน <laughs> ลืมไปนอกลู่นอกทางนะคะ แอบไป ขอบคุณมากเลยนะ เมื่อกี้หนูเห็นพัดใช่ไหม เราได้พัดมา2อันใช่ไหม ใช่ไหม หนูขอดูหน่อย นี่
อ๋อมีของมาแจกด้วย
ใช่ อ้าวไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้แจก
อ๋อไม่ใช่เหรอไม่ได้แจก
ไม่ได้แจก
อ๋อไม่ได้แจก
อันนี้เมื่อกี้หนูได้พัดมา มีพ่อพ่อแม่แฟนเพลงถามว่าพัดหนูใช่ไหม หนูต้องบอกเลยว่า อ๋อไม่ใช่พัดหนู พัดของทางงานนะจ๊ะ พัดของทางงาน
ของสมาคมนะคนพิการปทุมธานี
ค่ะ แต่จริงๆแล้วหนูก็ยินดีนะคะ ยินดีไปแบบว่าช่วยกันสนับสนุนนะคะ ที่หนูอยากให้สนับสนุนเพราะว่า งานจัดโดยสมาคมคนพิการนะคะ ปทุมธานี หนูก็เลยฝากพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ช่วยกันสนับสนุนนะจ๊ะ แต่ที่ถามว่าใช่พัดหนูไหม คือจะบอกก่อนว่าไม่ใช่พัดทางเรานะคะ เดี๋ยวจะต้องเข้าใจให้ถูกต้อง เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันนะคะ ค่ะ น่ารักดี น่ารักดีนะคะ แบบว่าแก้มป่อง <laughs> อ้วนอ้วนอยู่นะเนี่ย เฮ้ย เห็นหน้าตัวเองแล้วแบบ ถ้าหนูทำเองค่ะ หนูก็จะเลือกรูปที่มันแบบแก้มป่องน้อยกว่านี้ นี่มันอ้วนไป จะได้เข้าใจตรงกันนะคะ ว่าไม่ใช่พัดของทางเรา ไม่ใช่พัดที่หนูเอามานะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวฟังเพลงเพราะๆต่อเลยนะคะ อีกสักหนึ่งบทเพลังค่ะ
คร บ
โลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราได้ชิดกัน เธอคนสำคัญที่ความฝันส่งมาเชิญ ให้มาร่วม หวัง และเป็นทิศทางก้าวเดินขอบคุณทุกความบังเอิญที่แนะนำเธอ สู่ใจ มั่นคง เสมอ ใจฉันเชื่อเธอตลอดเวลา ถึงแม้รู้ว่า เส้นทางข้างหน้ายังไกล ไม่เคยเลิกฝัน ถึงแม้มีแรงต้านใจ คำคนทัดทานเพียงใด แต่ใจก็ยังมุ่งหวังขอบคุณค่ะ ช่วยคอยคุ้มกัน ความฝันรอฉันได้ไหม เมื่อดวงเลือกเส้นทาง ระหว่างที่ใจไต่ฝัน บอกใจดวงนี้ว่ามีเธออยู่ตรงนั้น จะทำเพื่อเธอทุกวัน จนกว่าคู่ควรได้มา ผิดมากแค่ไหน หากวันนี้ใจของสิทธิ์เคยคำ แม้ไม่เห็นงามโปรดให้เกียรติฟังสักครา สิ่งที่สะสม จากการพบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือ ดวงใจ ขอบคุณค่ะ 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 ผิดมากแค่ไหน หากวันนี้ใจของสิทธิ์เคยคำ แม้ไม่เห็นงามโปรดให้เกียรติฟังสักครา สิ่งที่สะสม จากการพบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือ ดวงใจ ขอบคุณค่ะ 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 โอ้โห